ิจกรรมสวดมนต์ความเพียรผ้าปิดตายอดเศรษฐีลาวหลวงปู่ทวดมาเตติสูนสี่ห้าครั้งที่แปดวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบแปดบัตรนี้ เป็นครั้งที่8ตรงกับวันที่17พฤศจิกาย,ยน2568ข้าพเจ้านางสาวกันพักรณสแก้วขอเป็่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นผู้วิชาธรรมวิชาสังคบูชาและเป็นอาญาบิชาเด็กองค์พระคร,ะอ,รองปฏิเทวราชาองค์สมองค์หลวงปู่สำเร็จดลุลหลวงปู่หลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาเจดามณาีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดยสาย ของข้าพเจ้านี้ขอรูปภาพคุณพระร,รัตตัยคูบอาจารย์และเทพเทวาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสยยายใหญ่มนต่อไปพวสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาลสุอัตระคจตุเทวดาสัทธามมบริราชสัตสุนันตุสัคโมฆะทางสาเกกาเมจรุเปเคริสิขารัตเตจันตาริเควิมาเนทีเประเทจขาเมตุรุระคานเคหะวัตถุมิเคเต ภูมิมาเจยันตุเทวาชรัตนวิสเมย์ยขันธพนาคาติถันตาสันทิกยังมุนิวรวัจนงสัทวโมมีสันตุธสสรรมะสุนกรย์อายพตาธาสสรรมะสุนกรย์อายพตาธาสสรรมะสุนกรย์อายพตา บริสุทธิ์อำมาตสิทธิขถานโมสัภักวะโตหะดุสมะสมุทสานโมสศภักวะโตหะุสมะสมุทสานโมสภักวะโตหะุสมะสมุทรสาบรสุทธ์สัจจคิริยขถานาทิเมสนาัญงพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชนสโตติเมหุสุานาทิเมสนาัญญธรมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชนสโตติเมหุสุปทานาทิเมสนาัญงสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชนสโติเมหุสุปทาบริสุทธิมหาการุโกนโถตีอาทิกาขถามหาการุโกนาโถ อธัยยะสัพพะปานินังโพเรตวะปรมีสพัพปโตสมโพธิบุตรมังเอเตนะสัจวัตเชนะมาโหนตุสัพพูปัตฐวามหากาลวิโกนาโถอิัายะสัพพะปานินางโพเรตวะปรมีสพัพปโตสมโพธิบุตรมังเอเตนะสัจวัตเชนะมาโหนตุสัพพูปัตฐวามหากาลวิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินางโพเรตวะปรมีสพัพปโตสมโพธิบุตรมังเอเตนะสัจวัตเชนะมาโหนตุสัพพูปัตฐวา วสวดมหาสมัยสูตรเอวอมเมสังเอกังสมัยังภักวาสเกสุวิหติกับปิรวธุสมิงมหาวันิมาตาพิขุสังเคนสัสทิพจัมัตถิพิขุสเตหิสเพเหวะอาราาหันตหิทัสสิจโรกาธุหิเทวตา เยปนัสนิปตาหนติพักวานตังทัศนยพิคุสังขันจะอาทโคจตุนังสุทาวสกัยกาเทวานังเอตัทหัวรีอยังขโหพักวัสเกสุวิหติกับปิรภทุสเมงขมวันิมหาตาพิคุสังเกนัสทิงมจัมมติหิพิคุสติหิสัพปิหิวารันหิทัศหิจโรกาธาตุหิเทวตาเยปุยนัสนิปิตาหนติพัวานตังทัศนยาพิคุสังขันจะเยนุนามมยามปิเยนะพักวาเตนุาษากรเมยามาอุปภาษากรเปว่าพักวาตัว ธาวมวเสสุเทวีสุอัตถิตาภาคโตปุรโตปัตุลาสุอะระโคตาเทวตาภะวันตาอภิวัเทตาบะเอกะมันตังขังสุเอกะมันตังเทตาโคเอกะเทวตาภาโตสัถิเกมังขังอภัสสิมาสะมโยปวนาสมิงเทวกายะสมะขะตะคตัพะอิมังธรรมะสังมยังทักกิตายุบาอราชิตาสังคติอะธุอปราเทวตาภาโตสัถิเยมังขังอภัสสิตัตระภิกคโวสมาหสุจิตังอะตโนชุกามะกังสุสารถีวะเนตานิคายเหตตะวะอิริยะนิรักขันติปันธิตาติ อาดัชโคอ布拉เทวตาพาวโตสันติเกียิมังคาถาภาสิเฉตวาคคีรังเฉตวาปริคังอินะขีรังโอหะจัมเมชเตจนาติสุทธาวิมาราจขุมมัตาสุธันดสุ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 นาคาติอระัชอคราเทวตาพาวโตสันติเกียิมังคาถาภาสิเยเกจิพุทังสนาคาเตเสนาเตคามิสันติอปายภูมิมหายามุลสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอระัชโคพระควาภพิขุอมาเตสิเยผูยนาพิขเวทสสุโลกะธาตุสุเทวตาสนนิพิตาหนติคัังสะขุจ <uur> <Pie year nes> เยปิเตพิคเวเอห์สุงกติตธรรมทานอาหารตัสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพักวตานังเอตาปรมิวัติวตาสานิปฏิตาเอห์สุงเสยยถาปิไม่ห่งเอตาหิเยปิเตพิคเวเพวิสันติอนาคตธรรมทานอาหารตัสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพักวตานังเอตาปรมิวัติวตาสานิปฏิตาพวิสันติเสยยถาปิไม่ห่งเอตาหิอาจิคิสามนิพิคเวเทวะกายนังนามานิกิตายิสามิพิคเวเทวะกายนังนามานิเทศิสามิพิคเวเทวะกายนังนามานิตังสุนทาสุตกรรมมรภสิตตตสมิิิเอวโกเตภิุ สิโลกามโนกัสามียะทัพมาตาทัิดายสิราคิริฆัพรางปิหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสารีนารมหังสปิสัพนโนอทาตามนัสสสุทักวิปัสสนาวิราทิโยปัญจสเดียรวาวเดกกาปิวัตเวตโตอัมริยิสทหาสัพเกย์ศาสนาะเตเทวกายาอภิคตาเตวิชาณธาภิกขวเตจะอตัาอาตาปะมะกโรสุรพุริสาสสนัเตสัมปตุอิอเตสัมปตุหุยนามนุสาทัทสนังอเปเกสตามารคุงที่สาสภาเพระหูตจัจจะ อาเปเกตตะตะมรทขุงสาสังอัฐสัตตรีสตังเอเกชาสนาอํานุสนามัทสมงอาเปเกนาตะมรทขุงที่สาสภาพุรหูตจนจาสภังอภินญญาววคิดวานาจักภูมาตโตอมริสถาสาวเกศาสนนรเตเทวกายะพิกตาเตวิชนาทพิกโบเยวังดียิสามิคิระหิอนุปปุโสสตัสสาเวยาคภูมากาปิอวัธวาอิทิมโตชุติมโตวนาวโตยะสสิโนวัฒมนาพิกมุงพิกุลังสมิยุนางชาสหาสาเหมยมวตายาขานานตะมนุอิทิมโตชุติมโตวนาวโตยะสสิโนวัฒมนาพิกมุงพิกุลังสมิมาสต สมานาภิกขมภกุัสมงุนงอเเตสสาสาสายะขันนาตะวันนีนุมตช่มโตวนตยะสัีลนมนาิกขมภกุังสมิงกุงเวสสัมมิตาปัรายะขันนาตะวันี้นุชมโตชื่มโตวันตยสีลนมบนาิกขุมูภง กุมพิโรราชาให้โกเวปรสสติเวสนางพียนางสตตะสังย์ยักขะนางพิลุปัสสติกุมพิโรราชกใหโกสบัคคัศวิริวางปุริมจัติสังราชทตาตระโสปัสสติคณะพระนาถิปิมหาราชยศสสิโสปุตตาปิรสัพพเวทนามาหามหาปราอิทธิมตโตชิดิมตโตวนาตโตยัสสิโนมุทธมนาภิกมุ m o ภิกขุนางสมณีนางทักขีนาจัตทิสังราชาวิรุณโภตปัสสติกุมภราธิปิมหาราชยศสสิโสปุตตาปิรสัพพเวทนามามหาปราอิทธิมตโตชิดิมตโตวนาตโตยัสนมาิง ปชิมัที่สังราชาวิรปขกปัสสตินะคัที่เป็นมหาราชยาสศิโสปุปฏิสัพพเวทนามาหะพราอิติมตุชิติมตวนาตุโยยสศรนุโมธรรมนาภิกระมุกภิโขรนังมณีกาอุทราจรที่สังราชาวิโรตปัสสติยกณนที่ปรีมหาราชยาสสิโสพุทธปิสัพพะเวทนามาหะพราอิติมตชิติมตนาตุโยยสศรนธรรมนาภิกระมุกภิกขุนังบริมารที่สังทัตตาถทัคิเนาวิโรโกลปชิเมนาวิโรปขโ เสตร์ที่นักการุณย์ทน่การตุจาปาโดโทปามันเดจ่เทวาสุตโตจัปตาริเจตเสโนจรคันโพนาราชาชนโอสโพอาคูปันจัชิโคเจวัติปรุสิยวัชสะสัยเตจันีจาราชนโอคาทปาสสราชุปีมโมทามนาพิกมุงพิกุนัสุบินิกุนังาคูนาภาษานาคาเวศราสะตัสสกกะพระสัตฎรอาคูบายาคาสัยยติพิยาบุนาทัตตาราชาอาคูนาคายาสิโนอราวโนมหานาโคสุปะคาสบินิกนัง เยนะคะราเชสาสาหารติทิพาธิชาปะคิวิสุจัจจคูเวหายาสติวรามาชาปตาจิดาราสุปนาอิติเตสานามาภิยตนตนาคาราชานามาสีสุปนาโตเขมามากะสีปโตสันหาหิวัจหิอุปวะขยันตานาคสุปนาสนามากังสุพุทธังชิตาวชิรธาเถนะสมุทหอสุราสิตาพาตโรวาสวัเสเตอิทิมนโตเยสสินุกรักกัจามาพิสมาอสุราธนเวขสาวเวปัจิติสุติจจาภารัโทนบุจิสะสตวจัพริพุตานังสภีเวโรจนามากาสนาหิตวังพริเชนังราหุพระรามุปาขมุงสัมยุทธานิพันท อาโปจะเทวาปฏิวิจารเตโทวายุธรคามุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสะสะสะเมตตากรุณากริกาอาคุเทวายะสะสิโนท่าเสดสทัสสะกายะสเพนานะตาวิโนิีิมันโตชิดมัโตวันนวโตยะสะสินโนวัฒนาพิคมุงพี่กุลังสมิงนางเวนทูจะเทวาสตรีจะอาสมาจะตุเบยะมาจันทะสุปริศาเทวาจันทรมอาคุประคิตาทุยะสุปริศาเทวาทุยะมาคุประคิตานะขัตตาณิปุทธคิตตวะอาคุมัทวบรากาวัสุนังวัสสุบเสโถสกุปปะคัปุริระโทท่าเสดสทัสสะกายะสเพนานะตตาวิโนอิที่ม สิกขาริว่อริตกาจะโรชาจะอุมาปุพาริพสินโนวรุณาาธรรมจะอตุจาออจุตาจะอเนชกาสุริยารุจกูอูวาสวิสินโนทาเตทสารกายาสเพนอนตะมณีนที่มรดชุ่มโตวรมาโตยศสิโนมัธรมนาภิกขุภิกขูนางสมินุนางสมณามหาสมณานุสามนุสตรมาคิทับพสิกาอากูอกูมนุรกาอกูฮาริเวทวายยจารหิตวัสินโนปรามหาปราอากูเทวายสิโนท่เตท่สากายสเพนอนตะมณีนุท่มระชุ่มโตวรมาโตย เวขาสาสาอุทาราขหาปรมคาอาคูเดียววิจักขณาสถามตหาราคชามิสกัดจะยัสสิโนถานายัอาคาปิชนเวทิสาพีวสติท่เศเดทัสกายสพเพนนาตะวนิยนิมตชิมโตวนาวตยัสสีโนมธมนาพิฆมุพ่คุณังสมินาเขมิยะตุจรายามากัฏกาจะยัสสิโนสัพเดการามเสถาชติน่นามาจากสวรรมาราติโนอากูอถากูปรินิมิตาท่เศเดทัสกายสัพเพนานาตะวนิยนิมตชิมโตวนาวตยัสสีโนมธมนารพิ สัตเทเตเทบริกายสัพเพนะนาตตะวานิโนนามนวเอนะอาคันฉูเยนะจเนสติสัทธะปวุทธชาติมัคคีลาโอคทินามะนาสวังทะเขโมคะตรังนาคังจะทางวะอติตติตังสุภามาปรมตโตจัปุตตาอิเทมโตสะสนังกุมโรติโสจัสมุขคัสวิริกุณังสาสะพามารุกนังมหาพามาพิฏติติอุปปัโนชิติมัตโตพิสมะกายโเยสสิโสทัสเสถอิสระากูปเจกะวัสวปติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาดิโตบริวาริโตเตจะสัพเพอภิกเตสิเทเทเวสสะพะมาเคะรัสเสนาอภิก กนหาสินาเปิเศษปนินาธรมหาจารยสรางกาตะวานะเพระวังยถาบุสโกเมฆโธธนายันโตสวิชโกตธาโสปจุฑาวตีสังคุโตอาศยงวเสแต่จะสะพังอภิญโยยาวว่าิคดวราเจคุมาตโตอมติสัทธาสาวเกศสันเนตเตมารเสินาพิกันตาเดวิชานานถพิฆโวเตจะอาตาปามากกรุสึกว่าเพืสาธานังวิตาระคิวปะกมุงในสังโรมปิชยงสภเวิยะสังฆมาพิยดิตายยะสิโหนบทติสาภูติสักกาเตชนิสุตติบวสุทจุลาชยประกอบณโมเมพุทธเตชะสัตนนตยับ ธรรมิกาเตชะประสิทธิประสีเทวานารายะประเมสุราสิทธิพระมาจาอินทาจาจะจ,จตุโรกาคัมพีรักกาสมุทธาภูตังคังคาจะพระสภมา,าสภมาชัยยะประสิทธิพระวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณิอุทธิอุทธินทินทีชัยยะชัยยะก็คนละตนละนิสัยนิรายสายเสนะเมรุราชปนนาราชีชัยยะยยคัมภีรสัสงพีนาเคณะนาคีวีสัจพูตะการีชัยยะ ทุนนิมิตาโรคีชยชยะสิงคีสุทธาธานะมุขชาชยชยะวรุณะมุขสะตราชยชยะจำปาธินาคะกุระคันถกชยชยะคัตชะเคนนตุรงสุกระผู้ชมสีหพยคคทีปาชยชยะวรุณะมุขยาตาชิตะชิตะเสนนารีปูนัสุธินารดีชยชยะสุขาสุขาชีวีชยชยะธรณี ตะเลสัทธาสุชัยยาชยชยทัลีสานตินสัทธามชยชยมังกราชรัญยาพระวเคชยชยวรุณะยะเขชยชยลักเสสุรภูชะเตชาชยชยพรมเมนทัขนาชยชยราชาธิราชสัจชัยชยชยปทวิงสพังชยชยอรหันตาปเจกะพุทธสาวังชยชยะมเหสุโรฮารุฮาริมเทวาชยชย พรมมาสุรโขชยชยะนาโควิรุณังโกวิรุปขโขจันทิมารวิจันโทจะเวนะเตยโยจะก,กุเวรโรบรุโนปิจัปอคิวายโยจะปาชุนโโหกุมารโอทตะระทโกโออัฐารสะมหาเทวาสิธิตาปะสะอาทะโยอิสิโนสาวกาสเพชยะรามโมพระวันตุเตชยะธโม,มจะสังโคจะทัสสะปาโรจะชัยยกรรมเอเตนะ ชัยเตเชนะชัยยะโสถีผวตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังครางชัยโยปิพุทธศาสิริมาโตอายังมารสะจะปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาพมคณามเหสีโนชัยโยปิพุทธศาสิริมาโตอายังมารสะจะปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิโตชัยยะตถาอิท คณะมเหสีโนชัยโยปีพฤษาสิริมตัวยังมรสาจับปะปิมตัวปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวะคณามเหสีโนชัยโยปีพฤษาสิริมตัวยังมรสาจับปะปิมตัวปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนะคะนามเหสีโนชัยโยปีพฤษาสิริมตัวไอยังมรสาจับ ปปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเถปโมทิตาชยตาธานาคะณามเหสีโนเชโยปิพุทธศาสิริมาโตอย่างมรสาจากปปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเถปโมทิตาชยตาธาสพรมะคณาเมหสีโนชยันโตพุทธยาโมเรสกายนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคเรอปราชิตาวังลังเกศิเศบรวิปภคกเรอภิเศเกศปปพุทธนาอาคาปโตปมรดิสุนักขัตังสุมาครังสุบาปังถุสิกังสุครู สม Dante, ุทโตจะสุยทังภามะเจชุปธะคินังกายะกมังวจกรรมังปะคินังปะคินังมโนุกมังปะนิธิเตปะคีนงปะคีนงนี้กตวานารมันตเถปะคีเนภะวัสเออัฐรัฐาสุกิตาวิรุณหาพุทธาสาสะเนอโรคาสุกิตาโหตะสหสเพหิยาติภิสุนันตุโพลโตเยเทวาอสมิงถาเนอธิคตาทีขายุกาสทาโหตุสุกิตาโหตุสัพพธารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนัง ยากาจิปัตตนาเตสังสัพเพปเรนตุมะโรอะมนโนรัฐายุตก,กาเรปวัสันตุวสังวาสาวารากาโรคาจุป,ปัทวามเตสังนิวาเรนตุจะสัพพากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยะถารรหังบทสวดธรรมนิยามะสุตตัมเอวเมสตังเอกังสมัยภควาสาวธียังวิหารติเชตวเนอนานากะ พินทิกาสะอารเมตตะระขภะภควาพิขวะอมเตสีพิขวติปัทฐนเตติเตพิขุภระคะวะโตปจัจโสสงภควาเอตัทโวจะอุปาทาวาพิขเวตถาคตานางอนุปาทาวาตถาคตานางทิตาวสาทาตุทำมติตะตาธรรมนิยามตาสัพเพสังคารานิจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวะอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐะเปติ วิวารติวิภาชติอุตานีกรติสพเพสังขารานิจติอุปาทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาทาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสพเพสังขาราทุกขติตังตถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวะอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานีกรติสพเสังขาราทุกขติ อุปาทาวาพิกเวมตถาคตานังอรูปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาตุธรรมะทิตตาธรรมานิยมตาสัพเพธรรมานตาติตังตถาคตอภิสามพุชิตวาอภิสัมเิอภิสามพุชิตวาอภิส oh <okay. S 1> <piş> ัมเ თ วะอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวรติวิพัชติอุตานีกรติสัพเพธรรมานาตตาติอิธามโบจ่าพควาอตมนาเตพิกขุภวโตภาสีตากนินตุ บวสวัพระเทกะรัตคคาถาแปลอติตังนันวาขมียนาปฏิกังเกนักตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรแล้วไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะติตตามบหินตังอปัฏฐะนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุันจะโยธรรมตถาตถาวิปัสติภาษาที่ราวสังกุปังตังวิทามนุโพรเยผู้ใดเห็นทมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงนกขางแคลน เขาวควรพ่อคูณอาการเช่นนั้นไว้อเชวะกิจะมาตัดปางกวัชญ,ญามารังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้วันแม้พรุ่งนี้ในฮิโนสังคารันเตนามหาเสเนนามัจุนาเพราะการผัดเพียนต่อมัจลราภูมิต่อมาจลราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราวัวางวิหารีมาตัปิงอโหาระตะมันาทิตาตังเวปเทกะรตติสันโตอจิคเตเมือนี้เมื่อนี้ผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกยจครานทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่ไม่เพียงระตีเดียวก็น่าชมบูสวดธรรมะสังเวคาปจเวกคณะแปลสเพสังขารนิจติสังขารคือร่างกายจิตใจแะรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสังขารทุกคติสังขารคือร่างกายจิตใจแะรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนญาติพอเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเพธรรมานตติสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่วววววรรรถือออ่่่่าาาาาาาเเเขขงงตตัน อธุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนท้วงมะนางความตายเป็นของยั่งยืนอวสังไม่ยามมรีบตะพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มะระปริโยสานางเมชีวิตตังชีวิตของเรา,ามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอันิยะตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมะระางเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัฏะคนที่จะสังเวชอายังไกโยอจิรังร่างกายนี้มีได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาณุคันประจวิญญาณชุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสธสติจากนอนทับปะทวิงซึ่งแผ่นดินกรงกะครังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรธทางหาประโยชน์ไม่ได้อันจาว,วัตสังขาราสังขารหัางยไม่เที่ยงหนออุปาทวะยะธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาปะชิตวานิรชนติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปะสมุสโสข,โข ความเข้าไปสงบระงับสังหารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสตามรติจักรทั้งหลายทั้งปวงกาลังตายอยู่ปริงสุจักปริเรที่ตายแล้วและกําลังจะตายตเทวหางบริษามิแล้วก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทีเมเอธาสั่งสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเราเลยบวชวดแม่ตายยังกินจิยังกินจิกุสรังกำมังสเพหิบพระเทหิบกระตังบุญยังโนอนุโมทันตุ สุนันต ah uh, man uh, ุโพนโตเยเทวาอาเสมิงฐานเนธิคมตาธีขายุกาศธาโหนตุสุกิตาโหนตุทุกขัประมูลจันตุมาตาปิตาสุกิตาโหนตุทุกขัประมูลจันตุสัพเพยาติกาสุกิตาโหนตุทุกขัประมูลจันตุสัพเพยอายดิกาสุกิตาโหนตุทุกขัประมูลจันตุสัพเพปิสาสัพเพยยาขาสเพเปตาสุกิตาโหนตุทุกขัประมูลจันตุสัพเพอาจาริยุปัชชายะสุกิตาโหนตุทุกขัประมูลจันตุสัพเพนักาตาสุกิตาโหนตุทุกขัประมูลจันตุสัพเพเทวาสุกิตาโหนตุ ทูกาปมุนจตุสัพเพสะสมตินะ้ำสะมิชันตุโวบวุสวดบูญชาวหลวงพุทวดนโมโพธิสตโตอาคันติมายะอิติภะคะวานโมโพธิสตโตอาคันติมายะอิติภะคะวานโมโพธิสตโตอาคันติมายะอิติภะคะวาปฏิทานาะคาถายาเทวตาสันติวิหาระ วาสินีทุเปคเรพอทิคเรตหิงตหิงตาธรรมธาเนนะมันตุปูชิตาสดถิงกรรณเตท,ทวิหารมารรมทะเลเทลาจามชาณาวกาจะาพิกโวสารามิกาธานาปฏิอุปัสสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสระสปาระภูตาสุขิตาพวตเตถเจรพุชายเยปิจันทะสัมภวาสังเีริษัสตาอฐัฐวุปปาริกานิยานิกังธรรมวรางปฏิจเตสเพปิทุกัสัการรณต,ตัสังสัยัง สังขยังท้าตูจิรังสตังธโมธรรมธราจปุคราสังโคโหตูสมโควะอัายาจะหิตายะจะอัมเหรักตูสธรรมโมสัพเพปิธรรมมจาริโนวุทิงสัมปาปุริยามะธรรมอริยปวิทิเตปสัตนาโหตูสัพเพปิปานิโนพุทธาสาเสนธรรมะสมาทารังปเวชันโตกาเลทวตปวัสตุปวุธีพาวายสัตตนังสมิธรรมเนตุเมทันิงมาตาปิตามจะอัตราชังนิจังรักขันติปุตตะกัง เอวางธรรมเมนะราชโนปชังรักขันตุสัพพทาเทวตาอุยชนกัถาทุกขปปตาจริทุกขปพยาปตาจริพยาสกปปตาจริโสกัปหุตูสเพปิปาริโนเอตาวตาจ่ามีหิสัมปตาปุญญสัมภทางสเพเทวารุปตะโดสัพปสัพธิสิทธิยะานัตถานตุสัทธายาสีรักขันตุสัพพทาภาวนาพยาตาหุตูขาจตุเทวตากัถาสุมัง คนคถาุสพังสุมาคังระคันทุสสะเทวดาสภะพุทธานุภาเวนะสตีห์วตุนินัตตระโอรุสสะพังสุมาคังรคันุสสะเปเทวดาสพะธรรมานุภาเวนะสตีห์ตุนินัตตระโอรุสะพังสุมาคังระคันุสสะปเทวดาสพะสังขานุภาเวนะสตีห์ตุนินัตตระสพเพุทธาพระปจับปเจกนันจยังพนาตนาจติชนะขับเมิจโสสพเพุทธาพระปตาปเจกนันเจยังพนาตนาจติชนะขับเมิจโสสพเพุทธาพระปตาปเจกนันเจยังพราอานาตลา เจตชนะนะคงขพระธรรมิสสโสสัพเพพุทธาพระปตตาปเจกนันเจยังพระนางอนาตนาเจตชนะนะคงขพระธรรมิสสโสสัพเพพุทธาพระปตตาปเจกนันเจยังพระนางอานาตนาเจตชนะนะคงขพระธรรมิสสโสสัพเพพุทธาพระปตตาปเจกนันเจยังพระนางอนาตนาเจตชนะนะคงขพระธรรมิสสโสสัพเพพุทธาพระปตตาปเจกนันเจยังพระนางอนาตนาเจตชนะนะคงขพระธรรมิสสโสด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสั่ยายพระพุทธมนีข้าพเจ้าขอน้อมเก้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมมเเด็จจพพรรรรระะาาาาช้ีิิิกบนนถ อบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสุสสรสมรคารยขอในทรงแห่งบุญ,บญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอาจชอบทำคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมาติติตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสมัสมสมาสมัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวราทั้งหลายผู้ได้นุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ได้โปรดประส น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุม,มงคลพระปิดตายยาเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุม,มงคลทั้งปุริสามสิงอโมเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปรียบด้วยพุทธานุภาพเทวนุภาพและดิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อันเนยผลให้เป็นสิริงมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทิญ